และสำหรับเกณฑ์การตัดสินนางนพการแต่งกายสวยงาม เหมาะสมกับนาง
ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
วัย แล้วก็สามารถกระจายรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอายุนะครับแล้วก็ศูนย์สามวัยแล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆ
ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้กำหนดการจัดงานประเพณีลอย
และวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่
โดยโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
คำเราควรกระยิมถึงความอยู่ห่างไกล ฉันคอยไกลเธอในฝัน
หยุดก่อน อายุ สิบเจ็ด ปี เพิ่งแต่งเนื้อสาว ที่นี่เบื่อมากเลยผู้ชายชอบมอง
ขวัญใจมหาชน คนทั้งสวยทั้งมีความสามารถกันทุกคนเลยค่ะ
อันนี้ขนาดแค่ห้าคนนะ
กันนะคะ กันสดๆ วัดกันในเรื่องของไหวพริบและก็ความรู้ต่างๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆทยอยเดิน ค่อยๆเดินนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ แล้วก็หมายเลขสอง
อธิษฐานเลยกรวดน้ำฟ้ำขันพบกันชาติเดียว
ประธานสภานั่งดีๆ
เพื่อดูแลบุตรหลานของพวกเราให้ให้ดีด้วยนะครับเพราะว่า
สวยงามจริงๆ เป็นการพวงมาลัยมา
ก็เป็น
ขอบคุณการแสดงชุดนารีสุขเผาใจนะคะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลราไวย์เป็นผู้นำก่อนค่ะโดยคุณแดเนียลค่ะ สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะผู้ที่แสดง
นะครับมีแต่ความสุข นะครับในค่ำ เนมควีนอ่าขึ้นแล้วครับเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้นี่แหละครับลีลาการแสดงของคุณแดเนียลนะครับจากแคนาดา ให้กับพวกเราด้วยเอาขอเสียงปรบมือครับมาใกล้ๆแล้วโอ้นี่ไง นี่ไปเหมือนปลาโลมาเลยครับ อืม อันนี้ต้องมีความสามารถนะต้องมีต้องมีการ อีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง นี่ไม่รู้คนแดเนียลแกจะเจ็บหรือเปล่าโดดเหมือนปลาโลมาหลายหลายรอบแล้ว นี่เห็นไหมครับ ลองเหมือนปลาจริงๆเลย มีการสะบัดหางด้วย นะครับ พญานาคก็คงจะอีกแบบหนึ่งนะครับตอนไปดูตอนวันออกพรรษา สนุกมากสนุกมากเยอะแยะเยอะแยะโชว์อีกชั่วโมงหนึ่ง